สวัสดีครับ ผมนายราเชนทร สอนไพบูลย์สินครับ ก็เป็นศิษย์เก่า โรงเรียน Thairath Wittaya 87 ก็หลายปีแล้วครับ สารภาพจริงๆว่าจำรุ่นไม่ได้ แต่ว่ายังจำอาจารย์สุขาวดีได้ขึ้นใจเลยนะครับ <coughs> ก็พูดถึงอาจารย์สุขาวดีเนาะ ก็เอาตรงๆนะครับว่าเป็นอาจารย์ที่ค่อนข้างเข้มงวด ก็ <coughs> ส่วนตัวผมนะครับ ก็โดนฝ่ามือของอาจารย์ไปหลายครั้งเหมือนกัน แต่ว่าก็แต่ละครั้งที่โดนตีนี่ก็ยอมรับนะครับว่าอาจารย์ไม่ได้ตีแบบไร้เหตุผลที่ตีแต่ละครั้งก็คือ ผมเนี่ยนะครับที่ดื้อเองแล้วก็เป็นคนผิดเอง <coughs> แล้วก็แต่ละครั้งที่อาจารย์ตีนี่ก็สัมผัสได้ว่าอาจารย์ตีไปเพราะหวังให้เราได้ดีจริงๆ มีความรักมีความห่วงใย จะพูดว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีก็ คงไม่ผิดนักนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็คืออาจารย์นะเป็นอาจารย์ที่เป็นตัวอย่างที่ดีประพฤติตัว ถูกต้องแล้วก็มีความแบบ ตั้ <coughs> งใจทำงาน ตั้งใจที่จะทำการเรียนการสอนสื่อให้นักเรียนนี่ต้องการแบบให้นักเรียนนี่ได้ความรู้จริงๆ ซึ่งด้านนี้นี่ก็แสดงออกมาได้ชัดเจนแล้วก็ผมคิดว่าคนอื่นก็คงจะ <coughs> สัมผัสได้ถึงด้านนี้เหมือนกัน ถึงยังไงสุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ด้วยนะครับ ที่อาจารย์จะได้เกษียณแล้ว เพื่อที่อาจารย์จะได้พักผ่อน แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขสักทีไม่ต้องปวดหัวกับนักเรียนดื้อๆแบบผมอีกต่อไปนะครับ ยังไงก็หวังให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็รอดพ้นจากโควิดไป สุดท้ายนี้ผมก็ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์อีกครั้ง แล้วก็ขอแสดงความคิดถึงอาจารย์อย่างจริงใจอีกครั้ง สวัสดีครับ